กฎแห่งกรรม ปฐมบทกฎแห่งกรรมสามชาติ ครั้งนั้นส่งสาวก 1,250 รูปชุมนุมพร้อมกันณเขาคิชกูฏ พระอานนท์ได้พนมมือยืนขึ้น เดินทักษิณาเวียนขวาสามรอบ แล้วทูลถามพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า ในปัจฉิมกาลอันใกล้นี้ เหตุใดสัตว์โลกทั้งหลายจึงมากด้วยอกุศล ไม่เคารพพระรัตนตรัย ไม่กตัญญูต่อบิดามารดา ไม่รู้หน้าที่อันพึงกระทำ หมกมุ่นอยู่ในกาม ประพฤติตนต่ำช้า ชีวิตขัดสนจนยาก อินทรีย์หกถูกครอบงำด้วยความโลภ ชอบฆ่าสัตว์ตัดชีวิต เดียดฉันแบ่งชนชั้น ที่เป็นเช่นนี้ด้วยผลกรรมอันใดเล่า ขอพระองค์ได้ทรงโปรดประทานธรรมแก่ข้าพระพุทธเจ้าด้วยเถิด พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสแก่พระอานนท์และสาวกทั้งหลายว่า เจริญพร ขอท่านทั้งหลายจงได้สดับพระธรรม ซึ่งพระตถาคตได้แสดงไว้ณบัดนี้ อันหญิงชายทุกเพศวัยที่เกิดมา ทุกยากลำบาก หรือมั่งมีสีสุขนั้นล้วนเป็นผลกรรมจากชาติปางก่อน เหตุแห่งผลบุญนั้นคือการกตัญญูต่อบิดามารดา เคารพบูชาพระรัตนตรัย ละเว้นการฆ่าสัตว์ ปลดปล่อยชีวิตสัตว์ ไม่เบียดเบียน บริจาคทาน บำเพ็ญจิตภาวนา หมั่นสวดมนต์สร้างกุศลความดี ล้วนเป็นเนื้อนาบุญแก่ตน เหตุใดชาตินี้มียศถา ปิดทองพระพุทธาชาติก่อนไว้ ชาติก่อนสร้างสมกุศลได้ ทั้งวอนไหว้ถวายผ้าครองพระองค์ ปิดทองหรือว่าครองผ้าพระองค์พระ ผลบุญจะย้อนกลับมาหาตนได้ อย่าหมายว่ามียศถานั้นง่ายดาย ไม่สร้างบุญกุศลไว้หรือได้มา เหตุใดชาตินี้ได้ขับขี่ยวดยานนั่งเครื่องบิน ชาติปางก่อนซ่อมสร้างสะพานทางสัญจร เหตุใดชาตินี้สวมใส่แพรพรรณอันงดงาม ชาติปางก่อนบริจาคเสื้อผ้าแก่คนยากไร้ เหตุใดชาตินี้ขาดแคลนเสื้อผ้าอาหาร ชาติปางก่อนบาทสลึงไม่ให้ทาน เหตุใดชาตินี้อาหารการกินอุดมสมบูรณ์ ชาติปางก่อนเกื้อหนุนข้าวน้ำแก่คนจน เหตุใดชาตินี้เกิดมางามสง่าหน้าตาดี ชาติปางก่อนถวายดอกไม้สดบูชาพระ เหตุใดชาตินี้เกิดมาปราดเปรื่องเรืองปัญญา ชาติปางก่อนภาวนาหมั่นสวดมนต์ เหตุใดชาตินี้มีพ่อแม่อยู่พร้อมหน้า ชาติปางก่อนไม่รังเกียจเดียดฉันคนไร้ญาติ เหตุใดชาตินี้กำพร้าพ่อแม่ตั้งแต่เล็ก ชาติปางก่อนพรากชีวิตยิงนกกา เหตุใดชาตินี้ลูกหลานมากมายอยู่ใกล้ชิด ชาติปางก่อนช่วยชีวิตปล่อยนกกา เหตุใดชาตินี้ไร้ทายาทสืบสกุล ชาติปางก่อนเกลียดชังไม่เว้นกระทั่งลูกเล็กเด็กแดง เหตุใดชาตินี้เลี้ยงลูกยากซ้ำอ่อนแอขี้โรค ชาติปางก่อนเจ้าอารมณ์เจ้าคิดเจ้าแค้น เหตุใดชาตินี้อาภัพคนรักไร้เนื้อคู่ ชาติปางก่อนไม่รักลูกเมียซ้ำทำร้ายตบตี เหตุใดชาตินี้เกิดมาอายุยืน ชาติปางก่อนปลดปล่อยชีวิตสัตว์ไม่เบียดเบียน เหตุใดชาตินี้เกิดมาอายุสั้น ชาติปางก่อนชอบฆ่าสัตว์ตัดชีวิต เหตุใดชาตินี้ดวงตาสดใสมองเห็นแจ่มชัด ชาติปางก่อนบริจาคน้ำมันโคมประทีปบูชาพระ เหตุใดชาตินี้ตาบอดตามืดตาเสีย ชาติปางก่อนชอบดูภาพอนาจารหนังลามก เหตุใดชาตินี้เกิดมาปากแหว่งจมูกโหว่ ชาติปางก่อนยุยงผู้อื่นให้เกลียดชังและแตกแยก เหตุใดชาตินี้เป็นหนวกใบ้ ชาติปางก่อนดุด่าว่าพ่อแม่เถียงคำไม่ตกฟาก เหตุใดชาตินี้มือหงิกงอง่อยเปลี้ย ชาติปางก่อนใจบาปหยาบช้าทุบตีพ่อแม่ เหตุใดชาตินี้เกิดมาขาพิการลีบเล็ก ชาติปางก่อนทำลายทรัพย์สินสาธารณะ เหตุใดชาตินี้เกิดมาหลังค่อมคด ชาติปางก่อนเยาะเย้ยนักพรตคนไหว้พระ เหตุใดชาตินี้กลิ่นตัวเหม็นน่ารังเกียจ ชาติปางก่อนอิจฉาริษยาเมื่อเห็นคนอื่นได้ดีกว่าตน เหตุใดชาตินี้เป็นบ่าวไพร่คนรับใช้ด้วยใจภักดิ์ ชาติปางก่อนทรยศต่อผู้มีพระคุณ เหตุใดชาตินี้ถูกจองจำคุมขังไว้ ชาติปางก่อนเห็นคนประสบภัยไม่คิดช่วยเหลือ เหตุใดชาตินี้อาภัพคู่ครองซ้ำคนหยามหมิ่น ชาติปางก่อนข่มขืนกระทำชำเราลูกเมียเขา เหตุใดชาตินี้เป็นคนอนาถาไร้ที่พึ่งที่พักพิง ชาติปางก่อนใจโฉดชั่วเลวทรามต่ำช้า เหตุใดชาตินี้เจ็บป่วยด้วยโรคภัยสารพัด ชาติปางก่อนเห็นคนอื่นเป็นทุกข์ตนมีความสุข เหตุใดชาตินี้สุขภาพดีไม่มีโรค ชาติปางก่อนบริจาคยารักษาคนเจ็บไข้ เหตุใดชาตินี้อาเจียนออกมาเป็นเลือด ชาติปางก่อนปั้นเรื่องใส่ใครให้ร้ายคน เหตุใดชาตินี้เป็นโรคผิวหนังโรคแผลตามลำตัว ชาติปางก่อนชอบรังแกและเบียดเบียนชีวิตสัตว์ เหตุใดชาตินี้ถูกงูกัดสัตว์มีพิษทำร้าย ชาติปางก่อนก่อเหตุวิวาทสร้างศัตรู เหตุใดชาตินี้ถูกไฟไหม้ฟ้าผ่า ชาติปางก่อนกล่าวลบหลู่นักบวชคนบำเพ็ญศีล เหตุใดชาตินี้เกิดเป็นม้าวัวควาย ชาติปางก่อนติดหนี้ไม่จ่ายคืน เหตุใดชาตินี้เกิดเป็นหมูหมา ชาติปางก่อนต้มตุ๋นหลอกลวงคนให้หลงเชื่อ กรรมทั้งหลายได้แก่ตัวเป็นผู้ก่อ จะวอนขอกล่าวโทษใครในนรก อย่าคิดว่าคนไม่เห็นเรื่องถูกหมก บาปบุญตกลูกหลานไกลใกล้ตัว ไม่เชื่อรัตนตรัยไม่ทำทาน และระรานมีบุญทั้งหลายหนอ ที่ได้รับเพราะชาติก่อนได้สร้างก่อ เป็นร่วมก่อแผ่ไพศาลลูกหลานเย็น หากทำลายกฎแห่งกรรมคัมภีร์นี้ ชาติหน้ามีเกิดเป็นคนยากแสนเข็ญ ใครเชื่อกรรมทำคัมภีร์เร่งบำเพ็ญ อยู่ร่มเย็นวาสนาอายุยืน แม้นใครส่งเสริมธรรมคัมภีร์นี้ ครอบครัวดีสืบไปได้ราบรื่น แม้นใครนำติดตัวไปทุกวันคืน จะหลบฝืนภัยพิบัติไม่กล้ำกลาย แม้นมีใครบรรยายธรรมคัมภีร์นี้ ชั่วชีวีทุกชาติ ฉลาดหลาย แม้มีใครสวดคัมภีร์ไม่เว้นวาย ไปหนใดคนเคารพและเทิดทูน แม้ใครพิมพ์คัมภีร์นี้ให้แจกจ่าย ย่อมได้หมายกษัตริย์ราชาชาติหน้าเอ่ย